เจ็บจุกอก ผัวมีชู้ เมียมีกิ๊ก สวดคาถานี้ กิ๊กชู้แตกหัก ความรักของคุณกลับมาสมหวังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คลิปนี้คนมีคู่ต้องฟัง ใครมีลางสังหรณ์ หรือรู้ว่าคู่ของเรามีกิ๊ก มีชู้ มีผัวซุกเมียซ่อน มีมือที่สาม สวดคาถานี้สั้นๆ คู่ของเรากับกิ๊กกับชู้ จะเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนแตกหัก แล้วคนที่เรารักจะกลับมาค่ะ ส่วนคาถาจะสวดว่าอย่างไร และมีวิธีการสวดอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ยุคสมัยเปลี่ยนไป การมีกิ๊กมีชู้ที่ดูจะเป็นเรื่องแฟชั่น การเป็นผัวซุกเมียซ่อนที่ได้รับการยอมรับในสังคมมากขึ้น แต่ไม่ใช่กับผู้ที่ถูกกระทำค่ะ คนที่ถูกผัวถูกเมียนอกใจนอกกาย คือบุคคลที่เจ็บปวดจุกอก ใจปวดเบาหวิวร้าวรานเหมือนถูกไฟช็อต ร่างกายไร้ความรู้สึก ตัวเบาหวิว ข้าวไม่หิว น้ำตาไหลไม่หยุด คนที่ทำใจได้ว่าเป็นกรรมเก่าก็ดีไป ส่วนคนที่ยังทำใจไม่ได้ อยากให้ลองคาถานี้ค่ะ คาถานี้มีหลายชื่อ แล้วแต่เราจะเรียกตามสิ่งที่เรานำไปใช้ จะเรียกว่าคาถาไล่กิ๊ก คาถาไล่ชู้ คาถาไล่มือที่สามออกไป คาถาเรียกสามี คาถาเรียกภรรยา คาถาเรียกคนรัก ก็ตามแต่ใจของท่านผู้ฟังค่ะ คาถานี้เป็นของหมอกฤษคอนเฟิร์ม ที่เล่าหรือว่าเป็นคาถาที่เห็นผลจริง บ้างก็ว่าสวดชั่วโมงเดียวสามีโทรหา บ้างก็ว่าสวดสามวัน แฟนทะเลาะกับกิ๊กแล้วกลับมา โดยหมอกฤษคอนเฟิร์มบอกว่า คาถานี้เป็นสูตรลับ เป็นเคล็ดลับที่ส่วนมากไม่มีเผยแพร่ที่ใด เป็นตำราที่ต้องไปเรียนกับครูบาอาจารย์โดยตรง คาถานี้เป็นคาถาที่ทำให้สามี ภรรยา หรือแฟนของเราที่ไปมีกิ๊กมีชู้ไม่มีความสุข เดือดเนื้อร้อนใจ ทะเลาะกับกิ๊กกับชู้ จนต้องกลับมาหาเรา ทิ้งเราไปไหนไม่รอด แต่คาถาเหล่านี้นั้น จะได้ผลต่อเมื่อคุณเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิด เช่นไม่ได้ทำร้ายเขา ไม่ได้ทุบตีเขา ไม่ได้ทำให้เขาเสียใจ ไม่ได้ด่าว่าเขาเสียเสียหายหาย ไม่ได้คดโกงเขา จนทำให้เขาทนไม่ไหว หนีไปอยู่กับคนที่ดีกว่า แบบนี้เรียกเท่าไหร่ก็ไม่กลับ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนดี อยู่ดีๆเขาก็จากไป โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ดีกับเขาสารพัด แต่เขาไปมีคนอื่นอย่างนี้ ใช้ได้ผลแน่นอน วิธีการสวดให้พนมมือไว้ ตำแหน่งตรงลิ้นปี่ สวดคาถานี้โดยให้สวดก่อนนอน หรือจะสวดคาถาจนหลับไปเลยก็ได้ เวลาภาวนาให้นึกถึงหน้ากิ๊กหรือชู้ แต่ถ้าหากไม่รู้จักให้นึกถึงหน้าสามีภรรยาหรือคนรักของตน คาถานี้ใช้ได้ทั้งชายและหญิง พร้อมแล้วสวดตามนี้ได้เลยค่ะ โอมเทพจิตเทพจวน มึงออกจากบ้านไป ขอให้มึงจงอย่าได้นั่ง อย่าให้มึงได้นอน อย่าให้มึงได้หย่อนเนื้อ อย่าให้มึงได้หย่อนหนัง อย่าให้มึงได้หย่อนเอ็น อย่าให้มึงได้หย่อนกาย อย่าให้มึงได้หย่อนกระดูก จงกลับมาหากู โอมประสิทธิสวาโหม คาถานี้เป็นคาถาโบราณ ใช้สำหรับเวลาสามีไม่กลับบ้าน ภรรยาไปอยู่กับกิ๊กกับชู้ ภาวนาคาถานี้แล้วนึกถึงหน้ากิ๊ก สามีหรือภรรยาของเรา บริกรรมคาถานี้วันละสิบแปดจบ โดยหมอกฤษคอนเฟิร์มยืนยันว่า ภายใน สาม วัน เจ็ด วัน หรือ สิบสี่ วัน เขาจะเริ่มร้อนใจ เริ่มมีปัญหากัน เริ่มจะอยู่แล้วไม่มีความสุข เพราะไม่สามารถหย่อนเนื้อหย่อนหนังหากันได้นั่นเองค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ หมอกฤษคอนเฟิร์ม แหล่งที่มาข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ